อยู่ทำอะไร
จะพูดอีก
วันนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มพ่อก็อยู่ข้างหน้า ถ่ายเลยถ่ายอยู่นะ ตอนนี้ มันถ่ายอยู่ใช่ไหม อุ้ย เสียงไว้ ชุดแบบเนี้ย
แบบไหนเนี่ย
ชุดสีขาวแล้วก็กระโปรงสีแบบนั้นอะ
เดี๋ยวไปถามกันนะ
ว่าอะไร
ต้องเกิดที่ไหนอะ ถามแม่สายดีกว่า
ที่รู้ว่าซื้อที่ไหนเซ็นทรัล
เอา
แต่ความจริงเซ็นทรัลมีแต่ของเด็กโตอ่ะ
อ่ะโอเค
ไม่ค่อยมีของผู้เด็กอ่ะ
เออ คุณโบ้อะนะ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่นี้ เดี๋ยวต้องกลับบ้าน ค่อยเอาจักรยานช่วย มาขี่เพื่อนเขามาเที่ยว
อาม่าเห็นเหรอ
ใช่ ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะ เล่นสระน้ำเสร็จแล้วนี่ สระน้ำอยู่ทางนี้นะ ฟิตเนสอยู่ทางนี้
เราถ่าย
ซอยสายเงิน ตอนนี้เราก็มาเล่นกับหมา นี่หมามาอยู่
แต่เงินงงเลยวันนี้มาเช้าเว้ย
สายเงินทำอะไรชีคุยกับกล้องเหรอ
นี่ไงที่ก็คือแบบอ่ะ
ข้างหลังคืออะไร ถ่ายเราอยู่
เอออ่ะชี้ไป ชี้ก็คุยกับกล้องแล้วคราวเนี้ย
ตอนนี้ก็จะปั่นจักรยานรอบบ้าน พ่อก็ยังไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้เราก็มาเล่นอยู่ ที่ตอนนี้ปั่นจักรยานอยู่ แต่ว่า ป๊าไม่วิ่งช้า
อ่ะก็วิ่งตามชี้นี่ไง
มันต้องวิ่งให้พร้อมกันสิ โหตัวเปียกอะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ตัวเองที่ดำน้ำแล้วว่ายน้ำใต้น้ำเป็นก็อาบน้ำแล้ว แต่ ผู้ใหญ่ยังไม่ได้อาบน้ำเด็กอาบน้ำแล้ว ตอนนี้ก็มาปั่นจักรยานเล่น รอบหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ มองแต่
ก่อนก่อนมาปั่นจักรยานเราไปไหนกันมา
ฮะ
ก่อนปั่นจักรยานเราไปไหนกันมา
ไปเล่นน้ำ
เออ
ก่อนปั่นจักรยานไปเล่นน้ำกันมา แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ มาเล่นน้ำ
มันช้าว่ะ
ใคร
เชีย
อืม
เอาแบบพอดีพอดีดิเฮ้ยกล้องมันกล้องกล้องแบบนี้ เอียงวะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
เออ
อืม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 
โอ้ปั่นไม่มาตรฐานเลยอ่ะ
อืม
มันนี่ไงแม่ตายออกมาถามแม่ตายอีก
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เห็นตอนเช้าไม่อยู่บ้าน กลับมามองอีกทีนึงตอนบ่ายไม่อยู่อีกแล้ว ไปรับแพมใช่ป่ะ เออ ทุก
เมื่อเช้านี้ จะและไอ้แทมเขาจะเล่นหน้าบ้านกันก็เลยไม่มีที่จอดรถบอกว่าไปจอดบ้านอาชิอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไปแต่อาชิอยู่บ้าน
อ๋อ
ชีนี่ไปไปไหนมาเนี่ย
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำทำไมวันนี้หยุดขอนอนกลางวันปกติไปโรงเรียนไม่ได้นอน
อ๋อ
แม่หนูขอนอนกลางวันหน่อยหลับไปแล้ว น้องอินก็หลับไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเล่นกันนะอาชีไปไหนลูก
ปั่นจักรยานเล่น
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นนะแม่ไปปั่นด้วยนะลูก กิจกรรมแน่
กิจกรรมแน่น สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำกิจกรรมกันนิดนึงนะครับ ที่สนามปั่น เขาเรียกสนาม สนามฟ้าแล้วกันง่ายๆ วันนี้เราเอาจักรยาน เอาจักรยานคันบึ้มมา แล้วก็เอาจักรยานคันน้อยมา ส่วนผมจะวิ่งตาม เพราะว่าเราไม่สามารถผมไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานได้ ก็ เดี๋ยวเดินตามน้องไอชิมาให้น้องไอชิแบบ มาเดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ไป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  หมวกหมวกหมวก ตอนนี้เราก็ มาถึงสนามแล้วนี่ <laughs> น้องน้องข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลย ข้ามไปเลย ไปเลยไปเลย มาไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในสนามแล้วนะครับนี่ อุ้ยเขาเล่นสเก็ตได้ด้วยนี่นะอ่ะปะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นจักรยานกันตรงสะพานตรงนี้นะครับอันนี้ก็มาถึงแล้วจักรยานเยอะมากเลยครับ คนก็ ถ้าเป็นสายปั่นก็ยังปั่นกันอยู่นะครับผม
ชิดไม่ชิดซ้าย
ชิดชิดไปทางแม่ชิดไปทางแม่หน่อย โอเค เขาให้ปั่นหรือเปล่านะ
น่าจะดี
เออว่ะ
เติมมาเล่นก็ดีนะ
เออว่ะ แน่เลยไม่ให้ขึ้นแน่เลยว่ะแม่ อ่าไปไปไปตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเข้าไปปั่น ในสนามของแบบ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม หนืดไหมที่พื้นหนืดไหม วันนี้ก็คนวิ่งเยอะแล้วก็ จักรยานก็ปั่นเยอะด้วยนะ
มันไหลไปเองด้วยอ่ะ
มันเป็นเนินไง
มัน
แล้วปั่นที่นี่ดีไหม ชิดมาทางนี้หน่อยชิดมาทางป้าหน่อย
เราก็วิ่งในเส้นแดง ไม่ได้ไปใกล้ๆหน้า
ชิดชิดกับป้าชิดกับป้า
ตามไม่ทัน
อะไรวะ
ชิดชิดซ้ายนะ
แล้วมันจะไปลงที่ไต มันจะเป็นนิ่วที่ไตหรือ
ใช่ใช่ผมชอบเที่ยวขัดขัดเที่ยวเที่ยว ชอบฉี่แบบแล้วบางทีเหลืองอ่ะพี่เหลืองเหลืองจะแดงเลยบางที
คือ มันเป็นกลไกธรรมชาติว่า น้ำที่เติมไม่ทัน
ชิดชิดซ้ายกันนะ
ตรงตรงให้ยัง ไงเมื่อยปะ สบายสบายเลยเหรอ
ครบรอบยัง
ครบแล้ว
เอาอีกป่ะชิ ชิจะปั่นอีกเปล่า
ฮะ
ชิจะปั่นอีกเปล่า ชิชิซ้ายหน่อยลูก พอนะปิดแล้วนะ
ตอนนี้เราก็ ออกกำลังกายกันเสร็จแล้วแล้วเราก็มา
ออกกำลังกายอย่าพูดได้ว่าออกกำลังกาย
นั่งกิน เค เอฟ ซี นะครับ
เหงื่อกูยังไม่ออกเลย
ที่นี่ก็จะมี เค เอฟ ซี แล้วก็มีร้านค้านะครับแต่การการซื้อต้องสแกนนะครับใช้บาร์โค้ดสแกนไม่รับเงินสดนะครับ
หรอ
เออตอนนี้น้องก็โอ้โหอร่อยอร่อยไหมคะบอกท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อร่อยมาก
เตรียมตัวพร้อมไอคืนนี้ค่ะ
คืนนี้จะไอไหม เค เอฟ ซี ไปกิน เค เอฟ ซี หน่อย
อาเชีย ฉันไม่กินหรอกแม่มั่นใจเลย